สวัสดีค่ะ พี่อีฟนะคะ เป็นแพทย์แผนจีนมพะเยารุ่นที่หนึ่งเนาะ ตอนนี้พี่ก็เป็นเจ้าของคลินิก แล้วก็เป็นแพทย์ประจำคลินิกที่ Sirikul Clinic การแพทย์แผนจีนจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเห็นเว็บไซต์ของพี่เนาะ เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูอยู่ตรงนี้เนาะ ก็สามารถไปดูกันได้นะคะ ก็เบื้องต้นเนาะ พี่ก็อยากให้กำลังใจน้องๆ แพทย์แผนจีนมพะเยา ปีที่หก ใช่ไหม ทุกคนนะคะ เอ่อ ก็อยากให้กำลังใจว่าอยากให้เชื่อมั่นในสายงานของเราว่าสายงานของเรานั้นดีจริงๆเนาะ อย่างยกตัวอย่างของพี่เป็นต้นเนาะ คือพี่เนี่ยเปิดคลินิกมาแรกๆพี่สอบใบประกอบผ่านปุ๊บพี่ก็เปิดคลินิกเลย พอพี่เปิดคลินิกมาได้โรคแรกๆพี่ก็งงนะเฮ้ยคนไข้เราจะเยอะเปล่าวะ เขาจะเชื่อมั่นในแพทย์แผนจีนอย่างเราหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจังหวัดของพี่เนี่ยการแข่งขันหรือว่าคลินิกการเปิดคลินิกแต่ละคลินิกมันค่อนข้างสูงเนาะ แล้วเขาจะค่อนข้างเชื่อมั่นในแพทย์ปัจจุบันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ค่อนข้างเป็นกังวล แต่พอพี่เปิดมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย คือคนไข้ก็บอกต่อเรื่อยๆ บอกต่อเรื่อยๆภายในระยะเวลาช่วงประมาณอย่างหนึ่งวันเนี้ยพี่ได้ประมาณ สามสี่ เคส หรือว่าพอไปเรื่อยๆพี่ได้สิบกว่าเคส จนตอนเนี้ยพี่ได้ สามพัน กว่าเคสแล้วในระยะเวลาประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนาะ ก็ค่อนข้างได้เจอเคสเยอะ แล้วก็ สิ่งที่เคสที่พี่เจอเลยก็คือว่า คนไข้เนี่ยจะ ไม่ได้รักษาจากแพทย์ปัจจุบันหายแล้วต้องมาหาเรา อันเนี้ยพี่เจอบ่อยมาก อย่างเช่นโรค พี่ยกตัวอย่างเช่นโรค เอ่อ โรค ซี วี ไอ เขาเรียกว่าหลอดเลือดดำบกพร่องที่ขา จะเป็นแบบมีอาการ เอ่อ เป็น เป็นแผลจ้ำๆ เริ่มแรกเอาก่อน เริ่มแรกจะเป็นสีดำที่ขา แล้วก็จะเป็นแผลขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหนทางการรักษาทางแพทย์ปัจจุบันก็คือตัดขาเลย แต่ทางแพทย์แผนจีนก็ใช้การหัวเชในการใช้การฝังเข็ม หรือว่ายาจีนเข้าร่วมด้วย จนสุดท้ายเขาก็หายดีอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นเคสที่รู้สึกว่าเออประทับใจว่ะ เพราะว่าเออแพทย์ปัจจุบันก็คือเฮ้ยทำไมแบบคนไข้ไปรักษาหายด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเคสที่แบบพี่ค่อนข้างแบบเออค่อนข้างประทับใจเนาะ แล้วก็สิ่งที่พี่อยากจะบอกที่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยพี่จะสื่อถึงประมาณว่าการรักษาของเราเนี่ยแค่เพียงเรา มั่นใจในการตรวจวินิจฉัยของเราใช้การรักษาที่ตรงประเด็นเนาะแล้วก็แบบใช้ความมั่นใจ การใส่ใจในการรักษาคนไข้ใช้การประยุกต์หรือการวิเคราะห์ที่ถูกต้องทุกอย่างอะค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราจะสามารถเจอเคสเคสได้หลากหลายมากเลยจะนอกเหนือจากนอกเหนือตำราที่เราได้เรียนมาคือมันจะเจอเคสได้หลากหลายมากคือเราจะสามารถประยุกต์ได้จนจนทำให้คนไข้ได้การบอกต่อค่ะจนตอนนี้พี่ถือว่าคลินิกพี่เติบโตมาไม่นานแต่ว่า ทำมาไม่นานแต่ว่าเติบโตค่อนข้างได้ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะแพทย์แผนจีนมพะเยาปีที่หกทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ